ว่ารักเธอเท่าไรเมื่อเจ็บช้ำจนน้ำตารินออกมาไม่อยากอ่อนแอแต่ว่ากลางใจ
สวัสดีครับพบกับรายการ First to Draw รายการที่จะมาสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการวาดรูปให้กับคุณนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนการวาดตัวละครที่ชื่อว่าเรมกันนะครับโดยที่การวาดครั้งนี้ก็จะเอาเรมในรูปต้นแบบของเราไปทำท่าทางอื่นนะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูว่าเรมนั้นมี ลักษณะหรือว่าสรีระยังไงนะครับแล้วเราถึงจะลงมือวาดได้นะครับแล้วก็กะคร่าวๆครับผมแล้วก็เริ่มร่างรูปกันเลยครับขั้นแรกก็วาดหัวครับตามปกตินะครับแล้วก็ขีดเส้นลงมานะครับให้มันเป็นส่วนที่เราจะรู้ว่าตัวเราควรจะเอาไว้ท่าไหนนะครับหรือว่าแรกๆเราอาจจะหาท่ามาก่อนก็ได้นะครับการวาดท่าทางนะผมไม่จำเป็นว่าต้องคิดเองทุกอย่างนะครับลองดูก่อนนะครับแรกๆแรกๆผมแนะนำว่าให้ดูก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยมาปรับใช้เองทีหลังนะครับผมก็เริ่มกันเลยครับถ้าเราคิดว่าเราได้ท่าอะไรแล้วเราก็ลงมือวาดได้เลยครับผมท่าที่เราจะวาดนี่ก็เป็นท่านั่งคล้ายๆนั่งพับเพียบนะครับหรือนั่งลงไปเลยกับพื้นนะครับนะนั่งคุกเข่าครับท่านั่งคุกเข่านะครับแบบนี้นะครับเราควรวาดเป็นสี่เหลี่ยมลงมาก่อนนะครับแล้วเราค่อยอ่าทำส่วนเว้าส่วนโค้งทีหลังนะครับเราทำได้ตลอดนะครับไม่จำเป็นว่าต้องทำส่วนเว้าส่วนโค้งมาเลยนะครับแนะนำว่าควรเริ่มต้นเป็นที่สี่เหลี่ยมดีกว่านะครับแล้วเราก็ขีดเส้นไหลนะครับผมว่าเส้นไหลควรจะเป็นในทิศทางไหนนะครับไหลในภาพนี้ก็จะเป็นข้างขวาจะเป็นเกือบๆไปถึงพื้นนะครับแต่ข้างซ้ายก็จะยกขึ้นนะครับผมข้างขวาจะทำเป็นดึงกระโปรงลงนะครับ ตอนเราร่างภาพเราควรจะวาดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับผมไม่จำเป็นว่า ต้องวาด แบบ เป็นโอเคมาเลยตั้งแต่แรกเราควรจะวาดเป็นท่อนเพื่อให้รู้ว่า ส่วนต่างๆของเรานี่มันจะอยู่ตรงไหนนะครับเราถึงจะมาวัดได้ว่า ส่วนต่างๆนี่มันเท่ากันไหมโอเค ไหมครับ เราควรจะขีดเป็นท่อนเป็นท่อนเหมือนช่วงตัวนะครับแล้วก็ขีดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ครับตรงอกแล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนอ่าตรงเอวลงมาแล้วก็ทำเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะให้เข้าใจง่ายแล้วก็การวาดเสื้อผ้าออกมาเราจะ ใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ดูว่า เรมนี่มีจุดเด่นอะไรนะครับเรมก็จะมีจุดเด่นที่ผมสั้นแล้วปิดตาข้างหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีพวก ลูกไม้แล้วก็ใส่ชุดเมดนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับตัวเรมนะครับ ผมจะแนะนำแต่ละคลิปที่ผมแนะนำไปก็จะเป็นการแนะนำการวาดเบื้องต้นซะมากกว่านะครับผมก็ เราต้องลองเอาไปปรับใช้เองนะครับผม ผมแนะนำได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นครับเพราะว่าผมก็วาดรูปไม่ได้สวยเหมือนใครคนอื่นเขานะครับแต่ผมแนะนำเบื้องต้นให้คุณได้ครับ เราก็เริ่มที่ว่าตาครับตานี่เราจะดูจากต้นแบบก็ได้นะครับเพราะว่า ตามันจะสื่อถึงตัวละครที่เรากำลังจะวาดออกมาครับ ช่วงนี้ถ้าใครคอมเมนต์มาก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาตอบนะครับผมเพราะว่า อาจจะเหนื่อยนะครับแล้วก็มันเยอะนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาตอบนะครับผมก็ขออภัยด้วยครับ ต่อไปก็จะวาดอ่าอกนะครับหรือนมนั่นเองครับผมก็ จะวาดตรงช่วงกลางอกพอดีนะครับแล้วก็สังเกตไหมครับตรงเส้นตรงกลางเราจะ ให้เป็นส่วนกลางของนมนะครับ ใช้ศัพท์นี้เลยเนาะ แล้วก็ลองสังเกตอ่าตรงชุดนะครับชุดเมดของเขาว่ามันเป็นตรงไหนตรงไหนแล้วเนี่ยครับ ตรงไหนแบบไหนแล้วก็วาดเป็นล่างๆไปก่อนครับเราไม่ต้องใส่รายละเอียดมากมายครับผมการวาดเสื้อผ้านะครับเราควรจะวาดให้เข้ากับสรีระแล้วดูรวมๆให้มันโอเคก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเติมรายละเอียดทีหลังนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ พอวาดรวมๆออกมาเราก็จะดูได้ง่ายนะครับ ว่าตัวละครนี้เออมันตรงไหนมันไม่ดีหรือตรงไหนมันโอเคแล้วนะครับ เราก็จะดูได้ง่าย แล้วพอเรามาเติมรายละเอียด มันจะเติมได้ง่ายขึ้นครับผมมันจะไปได้ไวกว่านะครับ แล้วก็มาเริ่มต่อที่วาดผมนะครับ ผมของเรมนี่ก็จะเป็นอ่าเส้นๆนะครับ คล้ายๆสาหร่ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้หยักๆนะก็เป็นเส้นเป็นแผ่นลงมาเลยนะครับ แบบนี้ครับผมแล้วก็จะเป็นผมสั้นๆนะครับข้างหลังก็จะมีผมสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีที่คาดผมครับ แล้วก็จะเป็นเชือกที่ผูกเป็นอ่า คล้ายๆดอกไม้นะครับลงมาครับ ถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรเรื่องพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะ วาดตัวละครนั้นให้เหมือนขนาดไหนต้องการยังไงก็อยู่ที่ตัวเราเลยครับ เราต้องการแบบไหนนะครับ แล้วก็วาดตามชุดไปเลยครับผมว่าชุดเป็นยังไงนะครับ จะให้สังเกตนะครับว่าตรงช่วงชุดของเมดนี่มันจะเป็นผ้าที่เขา เย็บนะครับ แล้วให้มันเป็น กีบๆนะครับ แต่ไม่ถึงว่ากีบมากมายจะเป็นโค้งๆนะครับ ก็ สังเกตตรงนั้นให้ดีครับ แล้วก็ตรงนั้นก็ไม่ได้วาดยากอะไรเหมือนที่คิดนะครับ มันมีเทคนิคแค่นิดๆน้อยๆเองครับผมก็ ลองไปหาดูกันได้ครับ ตาม Google ตาม YouTube มีหมดครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมาดูช่องผมช่องเดียวนะครับ เราควรจะเอาความรู้จากที่ต่างๆมารวมกันนะครับดีกว่านะครับผม นี้เราก็จะทำให้เป็นท่าเหมือนจับกระโปรงนะครับ จับกีบกระโปรงนะครับ ตรงอกนะครับ ถ้าเราจะวาดเสื้อทรงนี้นะครับผมควรวาดโค้งๆนะครับ โค้งๆตามรูปอกนะครับ ไม่ใช่ว่าวาดตรงลงไปเลย ตรงลงไปเลยมันก็จะเหมือนแบบเอาเสื้อใส่กับไม้กระดานนะครับผม มันก็จะเป็นอย่างนั้น มันก็จะหลอกตาเราไม่ได้หรอกครับ เราต้องวาดโค้งสักหน่อยครับ เพื่อให้มันดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับ ตรงกระโปรงนะครับ ถ้า น้องๆคนไหนที่หัดใหม่ก็อาจจะทำให้เป็นเหลี่ยมลงไปเลยนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับผมสำหรับสรีระคนปกติ มันจะเป็นรอยที่หุบลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะยุบตัวลงไปสักนิดหนึ่งครับ กระโปรง เพราะว่ากระโปรงนะครับไม่ใช่สมุด มันจะแข็งอยู่งั้นนะครับ กระโปรงเป็นผ้านะครับ เราก็ต้อง ทำให้มัน มีแรงโน้มถ่วงดึงลงไปสักหน่อยนะครับ ก็เสร็จแล้วครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายครับเราก็อาจอาจจะอธิบาย นอกเรื่องกันไปเยอะนะครับผมก็ขออภัยด้วยครับมันก็เป็นความรู้นะครับที่อธิบายมานะครับก็ ตัดเส้นครับไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมทุกคลิปครับผมตัดเส้นด้วย G Pen นะครับแล้วเราก็ จะมาลงเส้นดินสอกันนะครับผม แล้วก็ตัดไปเลยครับตรงไหนที่คิดว่าเข้มก็ลงเข้มนะครับกดแรงๆหน่อยนะครับผม ตรงคางนี่ครับผมแนะนำให้ว่าตัดเส้นให้หนาหน่อยนะครับเพราะว่า ตรงคางจะเป็นจุดที่ แสงมาไม่ถึงแล้วมันจะมีเงาเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงคอนะครับผมก็ทำเป็นขีดๆไปก็ได้นะครับ การใช้ G-Pen สำหรับบางคนก็อาจจะคิดว่ายากนะครับก็ แรกๆมันก็ยากครับการคุมเส้นคุมน้ำหนักแต่ แป๊บเดียวแล้วครับถ้าเราใช้บ่อยๆประมาณ สองสาม ครั้งแล้วก็โอเคแล้วครับ สองสาม รูปนะครับแล้วก็ตัดเส้นได้สบายบือแล้วครับ ฟังให้ดีนะครับ ตรงไหนมันมีเงาก็เติมให้มันเข้มๆหน่อยนะครับขีดให้มันเข้มๆสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นไงครับก็มาถึงจุดนี้แล้วก็ดูเป็นเล็มเลยใช่ไหมครับแล้วก็เห็นภาพชัดขึ้นนะครับผม นี่ครับข้อดีของการทำโครงล่างนะครับผมถ้าเราไม่ทำโครงล่างถ้ามีจุดหนึ่งผิดเราก็ต้องกลับไปแก้ใช่ไหมครับเราก็ต้องเริ่มจากโครงล่างให้ดีครับผม อย่ารีบครับผมการวาด เราต้องเริ่มการวาดที่โครงล่างก่อนนะครับแล้วค่อยไปเติมรายละเอียดทีหลังครับผม รายละเอียดจะเติมตอนไหนก็ได้นะครับ สังเกตนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ยางลบนะครับเพราะว่าผมขึ้นโครงล่างมาดีจะลบส่วนมากก็ตอนที่ เริ่มทำโครงล่างแล้วก็เริ่มทำโครงล่างเสื้อผ้านะครับก็จะมีลบนะครับบ้างนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่เริ่มล่างเงี้ยผมมาเติมเสื้อผ้าแล้วก็กรีดพวกนี้เลยครับมันจะเป็นการที่วาดแล้วมันออกมาไม่สมดุลนะครับผม ผมจะแนะนำตรงนี้ไว้เลยครับสำหรับน้องๆที่ฝึกวาดนะครับใหม่ๆนะครับผมก็ อย่าละเลยการร่างภาพนะครับผมผม แล้วเติมส่วนเป็นเงาครับอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของใครของมันนะครับว่าจะเติมเงายังไงครับผมสำหรับของผมก็จะเป็นการขีดขีดอ่าเป็นเงาเห็นชัดขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ ตรงไหนสีเข้มก็ขีดไปเลยนะครับเป็นสีดำผมก็จะขีดไปเลยครับเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ขีดนะครับนี่ครับคือผลของการฝึก ใช้นะครับผม ปากกาตัดเส้นหรือปากกาอะไรทั่วไปก็จะใช้อย่างนี้ครับก็ควรจะหัดฝึกขีดเส้นตรงนะครับเส้นตรงเส้นเดียวปื๊ดเดียวปื๊ดเดียวเลยครับแล้วก็ให้เส้นมัน ประมาณเท่ากันนะครับความห่างนะครับผมก็แค่นี้ก็โอเคแล้วครับก็ใช้ได้ครับผม ผมไม่รู้นะครับว่าข้างล่างนี่เล็มมันใส่รองเท้าหรืออะไรยังไงนะผมก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่า หารูปมาแค่รูปเดียวนะครับผม แล้วก็มาเติมดินสอให้มันดูเข้มขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ คลิปนี้อาจจะพูดมากนะครับ แต่ก็ผมคิดว่าน่าจะมีสาระเยอะอยู่พอสมควรนะครับ คลิปนี้ก็ จับจุดสาระของผมให้ดีนะครับ สาระของผมก็อาจจะอยู่ หายากๆหน่อยนะครับ ก็ก็เติมไปครับผมสำหรับผมนี่การขีดเส้นควรขีดจากโคนขึ้นไปนะครับ ให้มันเข้มแล้วไปอ่อนเข้มแล้วไปอ่อนนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการวาดเรมนะครับจากเรื่อง อะไรนะซีโร่ซีโร่นี่แหละครับก็ขออภัยด้วยครับผมก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากติดตามเราไปเรื่อยๆก็กด Subscribe ไว้เลยครับ มีความรู้อีกมากมายนะครับผมที่ผมจะสอนให้คุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ